สวัสดีครับ พบกับบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนกับเพจ Meeple Geek กันอีกครั้งนะครับ วันนี้พบกับเกมนี้ครับผม Illiterati นะครับผมซึ่งแปลว่าผู้ไม่รู้หนังสือนะครับ เป็นเรื่องราวของบรรณารักษ์นะครับ ที่ต้องปกป้องหนังสือด้วยชีวิตนะครับ ก่อนที่พวกนี้ครับพวกร้ายนะครับ จะมาทำลายนะครับผมโดยคอนเซปต์เกมเป็น crossword นะครับทำไมกลายเป็นบอร์ดเกมยอดเยี่ยมประจำเดือนของผมนะ อย่างแรกเลยคือมันยกระดับ crossword ให้มีลูกเล่นเพิ่มขึ้นครับ ลูกเล่นยังไงนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดู ตัวภารกิจมันจะมีแบบนี้ครับ ตอนเวลาเราเล่นเนี่ยเราต้องพยายามผสมคำศัพท์ครับให้ได้เงื่อนไขนี้ อันนี้บอกว่า กี่คำก็ได้นะครับผมแต่ต้องได้รวมกัน8ตัวอักษรขึ้นไป และต้องมีสัญลักษณ์ไอคอนสีเขียวเนี่ยอยู่3อันนั่นหมายความว่าต้องหาคำศัพท์ผสมปุ๊บให้ได้คำศัพท์เนี่ย3อันแล้วก็8ตัวอักษรขึ้นไปครับ ถึงจะเคลียร์ได้นะครับผม ซึ่งในเกมนี้เรียกว่าการเย็บหนังสือนั่นเอง เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเย็บหนังสือครบจำนวนเนี่ยเราจะไป Final Chapter ครับแล้วก็ชนะบอสได้ ส่วนบอสเนี่ยครับมันจะเป็นตัวป่วนฮะ เวลาจั่วได้เนี่ยมันจะเกิดเหตุการณ์ตรงนี้ แล้วมันจะ trigger ทุกอย่างต่อเนื่องถ้าเกิดมันมีใบซ้ำดังนั้น การ์ดวายร้ายส่วนใหญ่เนี่ยมันทำให้เราเสียตัวของ ตัวอักษรไปนะครับ เหมือนไปฉีกหนังสือทำลายครับผม เราก็ต้องแข่งขันกันระหว่าง ผู้เล่นที่ต้องพยายามผสมคำให้ได้เร็วที่สุด กับตัวร้ายที่พยายามทำลายหนังสือเราครับ โดยที่นะครับเราห้ามให้หนังสือโดนเผาครบจำนวนที่กำหนดก็จะแพ้นะครับ แต่ถ้าเราผสมคำศัพท์ได้ผ่าน Final Chapter ได้ เราก็จะเป็นผู้ชนะเกมนะครับ ซึ่งเกมนี้ในเวอร์ชัน deluxe นะครับผม แผ่นตัวของตัวอักษรเนี่ยจะเป็น ทำจากไม้ครับ ซึ่งสวยงามมากๆเลยนะ คือใครได้มาตรงนี้เนี่ยคือแบบ มันทรงคุณค่ามากอ่ะ คือมันเหมือนเป็นเกม crossword อีกเลเวลหนึ่งแล้วมีลูกเล่นหลากหลายมากนะครับผม ถือว่าเป็นเกมยอดเยี่ยมประจำตัวของผมเลยเกมนี้คือ มีลูกให้ลูกเล่นมีหลานให้หลานเล่นนะครับผม พัฒนาทักษะเพิ่มคลังคำศัพท์ในตัวเด็กๆนะครับ แล้วก็ทำให้เราสนุกกับมันไปด้วยนะครับ ใครที่ชอบก็ลองตามหาดูนะครับ และสำหรับเดือนหน้าจะเป็นเกมอะไรติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปของผม แล้วเจอกันครับ